นี่นะแม้แต่ ฉากชายรักชายนะ เจ้าชายกับ อัศวิน นี่มันแบบว่า
Forgive me.
เลนลี่บาลาเซียนชัดๆนะใน Game of Thrones นะ
You were my master.
โอ้
But alas, I will always be your loyal servant.
อย่างนี้เลยนะ Game of Thrones เนี่ยก็เลนลี่บาลาเซียนนะครับ เป็นน้องชายของคิงโรเบิร์ตนะ ก็เป็นเกย์นะครับ แต่งงานมีเมียนะ แต่ว่าก็ไม่เคยมีอะไรกับเมียนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ชอบผู้หญิงอะ่ะ มีคู่ขาเป็นผู้ชาย เฮ้ย นี่มัน Game of Thrones ชัดๆ
Should the Council's brazen maneuvering prompt the Republic to tear up their own treaty and launch a new assault,
นี่เป็นเจ้า ชายนะครับ ซึ่งก็เป็นอ่า ร่างจุติของมนสูร
our soldiers would advance to meet them,
เบมุสนะ ครับ
cutting across the Central Isles.
ซึ่งเขาบอกว่าเบเบมุสเนี่ยมีพลังมากที่สุดนะ ในบรรดา
Southern defenses
มนสูรทั้งหมดนะ
storming Twinside.
ตอนนี้ก็มาตั้งค่ายอยู่นะครับ เตรียมรอรับ
Become a battlefield.
ศึกที่จะเข้ามานะ
Thousands of innocents would die. I cannot allow that to happen. There is one small matter, yes?
โอเคครับ ก็ Final Fantasy King of Thrones สิบ
You will not be forced to do battle with Titans.
หกนะครับ